เมื่อยังอยู่ต้องอยู่อย่างสง่า ดัง
เมื่อวันศุกร์ที่ 8 สิงหาคม 2568 ที่ผ่านมา ณ วิทยาลัยการปกครองอำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี ได้มีการจัดพิธีอันทรงเกียรติเพื่อมอบรางวัลเชิดชูเกียรติให้แก่กำนันและผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมผู้ทำความดีและมีผลงานดีเด่นเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้นำท้องที่ทั่วประเทศ
ปัทมดารา
ในจำนวนผู้ได้รับรางวัลทั้งหมด 264 รายนี้ขอแสดงความยินดีกับท่านกำนันบุรินทร์พินาศภัยกำนันตำบลช่อผกาที่ได้เข้ารับรางวัลแหนบทองคำอันเป็นเครื่องยืนยันถึงความทุ่มเทเสียสละและความมุ่งมั่นในการทำหน้าที่เป็นเสาหลักในการดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนในพื้นที่
เอกลักษณ์งามสง่า
รางวัลนี้คือเกียรติยศที่มอบให้แก่ผู้ที่ปิดทองหลังพระที่ทำงานอย่างหนักเพื่อให้ชุมชนก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงขอแสดงความชื่นชมและร่วมเป็นกำลังใจให้ท่านกำนันบุรินทร์พินาศภัยและผู้นำท้องที่ทุกท่านต่อไปค่ะ
หมู่บ้านตำบลทั่วถิ่นไทย ทุกสุขเรื่องใดอย่าสิ้นหวัง จะอยู่เคียงข้าง ดูแลบำบัดทุกเข็น จะขอทำงานเพื่อแผ่นดิน ถ้าใครโกงกินเราไม่เว้น สร้างความร่มเย็น เพื่อปวงประชา ผู้ช่วยผู้ใหญ่กำนันแพทย์สารวัตรเขานำพาด้วยจิตอาสา ทำงานเพื่อแผ่นดิน เอกลักษณ์งามสง่า เหลืองดำบนบ่าเป็นสง่าราศี บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้จงมี ด้วยเกียรติศักดิ์ศรีของเรานักปกครอง หมู่บ้านตำบลทั่วถิ่นไทย ทุกสุขเรื่องใดอย่าสิ้นหวัง จะอยู่เคียงข้าง ดูแลบำบัดทุกเข็น จะขอทำงานเพื่อแผ่นดิน ถ้าใครโกงกินเราไม่เว้น สร้างความร่มเย็น เพื่อปวงประชา ผู้ช่วยผู้ใหญ่กำนันแพทย์สารวัตรเขานำพาด้วยจิตอาสา ทำงานเพื่อแผ่นดิน เมื่อยังอยู่ต้องอยู่อย่างสง่า ดังพญาสิงหราชผู้เป็นใหญ่ แม้เมื่อถึงวันเวลาต้องจากไป ให้คนจดจำไว้ว่าเราคือผู้ใหญ่กำนัน ปัทมดาราตราราชสีห์บนอกขวาเรานี้จำไว้มัน ลูกคอสิงเหลืองดำจงรักกัน ผู้ใหญ่กำนันพวกเรามีศักดิ์ศรี
ขอแสดงความยินดีและร่วมภาคภูมิใจกับผู้นำท้องที่ผู้สร้างคุณประโยชน์ให้แก่ประเทศทุกท่าน
เอกลักษณ์งาม